อยากทำมานานแล้วโว้ย เป็นอนิเมะเรื่องแรกเลยที่เราดูเกิน ห้า รอบ แล้ววันนี้เราจะมาพิมพ์สามมิติและทำสีซองจินอูและอิกริสจากอนิเมะเรื่อง Solo Leveling เราดูเรื่องนี้เกิน ห้า รอบจริงๆ ดูวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ มันสนุกมากเหรอพี่ อ๋อเปล่างงหยอกหยอกมันสนุกจริงๆ หลายคนอาจเห็นคลิปที่เราซ่อมอิกริสไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาทำให้เสร็จกัน เราได้เห็นคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าชอบร่างสีแดงมากกว่า ใครชอบร่างสีแดงเนี่ยคอมเมนต์บอกเราไว้หน่อย แต่เวอร์ชันนี้เราขอทำสีฟ้าไปก่อนนะ เป็นตอนที่โดนปลุกตอนแรกเลย เออมันมีสีม่วงตอน level up อีกนี่หว่า โอ้ยอยากทำไปหมดเลยทีนี้ งานนี้เราเสียดายอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าจินวูตัวเล็กไปหน่อย อิกลิสนี่ตัวเบ้อเร่อเลยทำจินวูใส่เสื้อคลุมสีดำอีกดีไหมเนี่ย พอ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 ทำสีต่อถึงพ้นกางเกงแล้ว ต่อไปก็ถึงเวลาทำสีด้วยพู่กัน เราสนุกมากเลยตอนทำสีมีดสั้นของจินวูอะเรารู้สึกว่ามีดสั้นโคตรเท่เลย เรามีอะไรจะสารภาพด้วย เราแอบไปเติมสีดาบของอิกลิสมาทีหลังด้วย เพราะเรารู้สึกว่าสีฟ้าที่ดาบน้อยไปหน่อย เราก็เลยไปแอบพ่นสีฟ้าตามขอบของดาบมา เพราะคางแหลมของเรานี่หล่อจริงๆ ต่อไปก็ทำสีฐานต่อ เหมือนเดิม ได้บาทอย่างเดียวเลย ค่อยๆ ปัดไปเรื่อยๆ ทำสีเสร็จแล้ว ก็เอาไปพ่นเคลือบและเตรียมไปประกอบกันได้เลย งานนี้กว่าจะเสร็จก็ลำบากเหมือนกัน ปิ้นผมจินวูไปทั้งสองรอบ แถมยังต้องมาแก้คางของอิกริสอีก แต่ไม่เป็นไรยอม และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ซองจินอูและอิกริสจากอนิเมะเรื่อง Solo Leveling เป็นอีกงานที่เราชอบมากเลย มันทำให้เราอยากมีซองจินอูเพิ่มอีก ถ้าแฟนๆ Solo Leveling ยังไม่เบื่อ อย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้ เราอาจจะทำอีกก็ได้ ต่อไปจะเป็นตัวอะไร อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะเพื่อนๆ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน